มันยุคเอ่อกลับไปที่ Y2K ใช่ไหมฮะ
ครับผม
แฟชั่นแฟชั่นรองเท้าสูงเข้ามาผมไม่กลัวอยู่แล้ว
ใช่คุณ
นอกจากว่าเดี๋ยวต้องต้องเต้นอ่ะ
อ่ะถ้าต้องเต้นต้องเต้นแล้วถอดเอ่อลงจากส้นสูงดูสิ
วันนี้ไม่มีเต้นวันนี้ไม่มีเต้น
วันนี้อุ้ยสูงแล้วจังเลย
ไม่ไม่ไม่วันนี้เป็นวันดีวันนี้เป็นวันดีให้ให้เขาให้เขาวันหนึ่ง
วันนี้เป็นวันดีวันดี อ๋อให้เขาวันหนึ่ง
วันนี้วันนี้ให้เขาสูงกว่าวันหนึ่ง
ไม่แต่จริงๆผมยอมรับชะตากรรมผมแล้วครับ
รู้แต่แรกแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่แน่นอน
นี่เรายังอยู่บนเวทีนะเออ
โอเคครับลืมไปลืมไปนึกว่าคุยกันที่บ้านปะโถเอ้ยก็ทำให้รู้สึกว่าคอนเสิร์ตเป็นกันเองนะพ่อยังยิ้มอยู่เลยเออนั่นเราก็เคยเห็นพวกแกนะตั้งแต่เด็ก
อ่ะนั่งนั่ง
ๆ แล้วนะคุยกันอย่างนี้นะฉะนั้นบรรยากาศมันน่ารักครับ ฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราก็มาถามก่อนแล้วกันว่า โอ้โห นี่คือ 14 ปีแล้วเนาะที่จัดคอนเสิร์ตคู่กันมา และต่างคนคือกอล์ฟไมค์เนี่ยก็แยกกันไปทำงานเดี่ยวของตัวเองนะก็คือไปทั้งยูทูบเบอร์บ้างของกอล์ฟนะฮะก็ลุยกันมาเต็มที่เลย ไมค์ก็คือไปฮิตติดลมบนที่จีนไปเล่นละครกัน แล้วไม่ได้แบบขึ้นคอนเสิร์ตคู่กันมานานมากเลยมั้งเนาะมันแบบรู้สึกยังไงบ้างแล้วแต่ละคนแยกไปทำงานแล้วโอเคไหมเป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นมากเมื่อกี้เมื่อกี้ขึ้น
เออ
เอาเมื่อกี้นกเมื่อกี้กอฟน้ำตาคลอ
มา
เฮ้ยคือคิดถึงคิดถึงอยากคิดถึงอยากขึ้น
ไม่ไม่ อย่าบิ้วอย่า
น้ำตาคลอแล้ว
คอนเสิร์ต
บิ้ว
เฮ้ยจริง
เนี่ยมัน
น้ำตาคลอแล้ว
ด้วยอ่ะ
ชอบมันชอบบิ้วเนี่ย ไม่คือคือตื่นเต้นมากเมื่อกี้ตอนขึ้นมาคือแบบใจแบบตึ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 บถึงแม้ว่าจะเป็นเพลงช้าที่ไม่ได้มีคิวอะไรมากแค่ร้องเพลงอย่างเดียวก็คือแบบตื่นเต้น
อ่าฮะ อ่า อืมเพราะไม่ได้เจอเนี่ยแฟนๆที่แบบโอ้โหเนืองแน่นมารอคอยเราอ่ะตั้งนานมากแล้ว
ใช่ ตื่นเต้นจนกลัวลืมเนื้อเลยเมื่อกี้
ซึ่งคอนเสิร์ตครั้งนี้ยากกว่าแน่นอน คุณมีสิทธิ์ต้องกลับไปจำเนื้ออีกหลากหลายท่อนเลยแหละใช่ไหม
เอ้ยเขาเขามีจอเขามีจอ
อ๋อไม่ต้องพูด คุณต้องหาความแบบทุ่มเทของคุณสิ
จำสิจำเนื้อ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 
ทุ่มเทกันหน่อย
โมชิโมชิ
เออ คุณไหม คุณไปทำกันบ้านคุณช้ากว่าแฟนคลับคุณได้ยังไง
ผมขอเวลาแป๊บหนึ่ง
คุณไปอยู่จีนมานานใช่ไหมเนี่ยฮะ คุณจะแบบเออจำแบบเป็นต้องถ้าร้องเนื้อจีนเนี่ยอาจจะคล่องกว่า
ใช่ใช่ใช่มัน มันอาจจะแบบจำสลับภาษากันอะไรเงี้ยแบบ
อ๋อ
ไม่ได้เดี๋ยวขึ้นเวทีปุ๊บเนี่ย พอไม้ร้องกล้าโทรก็กล้ารับสี่แฟนคลับน้ำตาไหลเลยนะ
เออ เออ อ๋อ คิดถึงคอนเสิร์ตเหรอ
ดีใจที่มันจำเนื้อได้
ไม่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 ใช่คือจริง ๆ แล้วอะคืออยากจะให้ไปเจอในคอนเสิร์ตเลยทีเดียว
เออเออเออ
อ่า
คือตอนเนี้ยไม่ใช่ว่าจำเนื้อไม่ได้จำได้ แต่ว่าคือแค่แบบอยากจะ test อยากจะ test เฉยๆ
ๆอ๋อเทส
อ๋อเขาจะเช็คพวกเราว่าจำเนื้อได้หรือเปล่าแล้วแสดงว่ายังไปต่อได้
อยากจะ test เฉยๆอ่าใช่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 
ยังเป็น FC ขาประจำอยู่ เพราะว่าจริงๆ
ใช่ใช่
เขาก็คิดถึงนะ เวลาที่คุณย้ายไปแบบทำงานจีนไปนานเนี่ย มันรู้สึกไงบ้างเหงาไหมตอนที่แยกไปทำตรงนั้นมันรู้สึกไงบ้างบรรยากาศตื่นเต้นไหมครับ หรือยังไงบอกแฟนๆหน่อย
หมายหมายถึงว่าตอนไหนฮะ
ตอนไปทำงานที่จีนสิครับ ที่แบบ
ก็เหงาก็เหงาฮะก็เหงา
เออฮะ
ก็เลยกลับมา
อ๋อกลับมากลับมาหาแฟน
ใช่ใช่ใช่ก็เลยกลับมาจากคอนเสิร์ตนี่ก๊อฟตื้อมากี่ปีนะ
ปาเข้าไปสี่ปีได้ครับ
เวอร์ เอาดี
เกือบถึงเกือบถึงเพราะว่ามันจะมีช่วงที่แบบเหมือนจะได้ทำแล้วก็ไม่ได้ทำเพราะว่ามีโควิดเกิดขึ้นใช่ไหมแล้วตอนนั้นเหมือนก็มี offer เข้ามาว่าอยากให้จัดเป็นแบบออนไลน์
เออ
ซึ่งพวกเราเองรู้สึกว่าเฮ้ย
อ๋อจำได้จำได้ตอนนี้จะมีคอนเสิร์ตออนไลน์
ใช่ไหมอ่ะเล่าเล่าเล่า
อ่าฮะ
แล้วเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่โอมันไม่โอเคนะเพราะว่าคือจะจัดทั้งทีมันต้องแบบเหมือนเจอหน้ากันเนาะมันต้องแบบเหมือนแบบว่ามีสัมผัสมีสัมผัสกันอะไรเงี้ย
อืม มีสัมผัสกัน มีสัมผัส คุณไปสัมผัสอะไรเขา ค
ไม่ใชุ่ไม่ใช่
ณจะมาทะเล่นเวทคุณจะเข้าไปข้างล่างกับเขาเหรอฮะนะ
ไม่ใช่ เออ
มันรู้สึกว่ามันเห็นกัน
เรียกว่าอะไรวะ มันมันใกล้เออปฏิสนธิไม่ใช่
เอ้ยปฏิสัมพันธ์
ปฏิ
โอ้ยตกใจ ไปอยู่จีนนะลูก เห็นไหมเรา
เอ่อ
คุณพ่อใจไม่ค่อยดี
ปะ
ใจคอไม่ค่อยดีเลยเนี่ย
มันเรียกว่าอะไรวะอ่าเอาเป็นว่าแค่ใกล้ชิดใกล้ชิด
ปฏิสัมพันธ์ เออ
เจอตัวจริงเจอตัวจริง
ใกล้ชิดแฟนๆ ไม่
เจอตัวจริงใช่
ไม่แบบเวลาเราเล่นคอนเสิร์ตเราจะได้เดินลงไปหาอะไรอย่างเงี้ย
อืมอ่า
ได้อะไรอย่างเงี้ยครับไม่งั้นในออนไลน์มันเจอกันแค่ในจอมันไม่มันไม่สุด
ใช่ ผมว่ามันไม่สุดจริงๆ
ใช่มันมันเหงา มันเหงา
เออ มันไม่สื่อสารเนาะ
ใช่ใช่ใช่
พี่พี่นั่งได้นะครับ พี่นั่งได้เห็นพี่
พี่อยากจะแบบ อยากใกล้ชิดไม่ได้เหรอฮะ
อ่ะพี่พี่พี่เลื่อนเก้าอี้มาพี่เลื่อนเก้าอี้มา
รู้สึกว่า ไม่พอพี่นั่งแล้วพี่มันพี่อยากเบลส์ไม่ใช่อะไรหรอก พอมันท่ามันแบบป้าป้าป้าเนี่ย
ระวังระวังข้อระวังข้อเราอะ
ไม่ต้องห่วงพี่ครับไม่ต้องห่วง และยังไงตอนนี้คือแยกไปทำงานที่จีนแล้วกลับมาครั้งนี้ รู้สึกว่าตอนนี้เราก็กลับมาพร้อมกันใช่ไหมทั้งสองคน ครั้งนี้มันแบบรู้สึกว่ามันจะมีอะไรพิเศษพิเศษให้กับแฟนๆมากขึ้นไหมในคอนเสิร์ตครั้งนี้
อ่าจริง ๆ แล้วคอนเสิร์ตนี้นะครับ ชื่อคอนเสิร์ตว่า Bounce to the Future ซึ่งจริง ๆ แล้วเอ่อพวกเราอ่ะช่วยกันคิดคอนเซปต์แล้วจริง ๆ มันคล้ายๆ เล่นกับคำว่า back to the future ซึ่ง back
เขาเขาเกิดทันหนังเรื่องนี้กันหรือเปล่า
ฮะทันไหมทันไหมทัน back to the future ใช่ไหมอยาก
ทันไหมใครทันบ้าง
เราเราให้เขายกมือไหมว่าใครทันหนังเรื่อง
ให้
Back to the Future เรารู้เลย
ใครทันบ้างครับ
ใครทันหนังเรื่อง Back to the Future บ้างครับน้อยมาก
ทันเพราะทัน ซึ่งผมทันพระเอกคือใคร
เอาเป็นว่าลืม
พระเอกคือใครแหมเห็นไหมยากเลยนะ
มันย้อนย้อนเวลาได้
เห็นไหม ใช่
ซึ่งเราก็เลยเอาคอนเซปต์ตรงนี้มาเป็น bounce to the future แทนที่จะเป็น back ใช้คำว่า bounce เราอะ bounce เด้งกลับไปในอดีต ไปดึงความทรงจำดีๆ
อ่า
ความสนุกสนาน ความคิดถึงความสุข ดึงกลับมาสู่อนาคตก็คือ bounce back เหมือน
อ่าครับ
bounce to the future ครับใช่
อ่า ใช่ ซึ่งบรรยากาศตอนนั้นนะถ้าจำได้นะ คือ GOLFMIKE เนี่ยจัดคอนเสิร์ตมาทั้งหมดประมาณ 6 ครั้งนะทุกคนไม่รู้แต่ละคนยังจำได้ป่าว่ากี่ครั้งนะเขาบอกนี่ครั้งแรกนะ คือที่ GOLFMIKE Let's Bounce Concert คือเมื่อปี 2549 2549 ตอนนี้ 2563 คือนานมากนะที่ตอนนั้นทันเดอร์โดมแล้วก็คือล่าสุดเลย คือเมื่อ 14 ปีที่แล้วคือทัวร์ต่างจังหวัดของ GOLFMIKE หลาย ๆ คนคงได้ไปเจอนะครับ คือ GOLFMIKE The Closer National Tour Concert 2552 คือ 9 รอบทั่วประเทศเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จแบบถล่มทลาย แต่มันนานมากที่วันเนี้ยจะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งอ่ะ
ใช
แล้วก็นี่ก็เตือนดึงเข้ามาอีก
่
4 ปี โอ้โห
อ่า
ไม่เพราะเขาทำงานอยู่ที่นู่นด้วยอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าเวลามันมันไม่ลงล็อกกัน
อ่าใช่ เออ
แล้วพอได้เวลาที่ลงล็อกกันเราก็เอ้ยมันเกิดขึ้นก็ก็ถือว่าเราก็
อืม
happy มากๆเพราะว่าเราก็รอคอยเวลานี้เพราะว่าคนอื่นเขา
เออ
reunion กันไปหมดแล้ว บางคนบางวงเขาไปสองรอบแล้ว
เออ
เราเป็นเจ้าปิด
เอ่อยังไม่ยัง
เอ้ยเอ้ย
เราเราปิด
ยังไม่ยังไม่ปิดยังไม่ปิด
ยังยังยังไม่ปิดยังไม่ปิด
ยังไม่ปิดยังเปิดไปเรื่อยๆแต่แค่รู้สึกว่าเออเราก็คิดถึงแฟนๆ
อ๋อ
ใช่ใช่ครับ
ที่แบบ 14 ปีแบบไม่ได้จัดเลยอ่ะถ้ามาจัดแบบเออออนไลน์ก็ไม่ใช่
อืม
ครั้งนี้ก็จัดแบบอย่างยิ่งใหญ่ไปเลยแล้วกันกลับมาพร้อมกัน
ใช่ครับ
ใช่ใช่
ที่ Impact Arena เลยนะ
ใช่
ครับ
โอ้โห ครบรอบ 14 ปี แล้วก็อะยังไงมีอะไรอีก เพราะเมื่อกี้กอล์ฟก็คือสายครีเอทีฟอยู่แล้วก็ชอบคิดว่า
ครับ
โอเค bounce เด้งเด้งกลับมาในอดีต
ครับ
แล้วก็ดึงบรรยากาศในอดีตให้กลับมาเหมือนเดิม แล้วมีอะไรเหมือนคอนเซ็ปต์เป็นแบบ
อ่าฮะ
space and time อะไรด้วยใช่ไหม
ครับ
อ่าใช่ครับ Space and Time อ่ะอ่ะให้พูดเหรอ
เห็นไหมยังไม่ค่อยได้ พูดให้ไหมพูด
space and time คือยังไง มันต้องมี
คือพวกเราทั้งสองคนเนี่ยเป็นเอ่อเป็นพวกที่ชอบแบบพวก futuristic พวกอะไรที่มันแบบ
ครับผม
ล้ำอวกาศ
ล้ำๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยอวกาศอยู่แล้วเราก็เลยเอ่อคิดคอนเซปต์ขึ้นมาว่าจะเป็นแบบ futuristic concept อะไรเงี้ยครับผม
อ่าฮะ อืมใช่ มันก็เลยลับๆไม่เชื่อเหรอผมเลยจะต้องแต่งดาวระยิบระยับสู่ universe มาให้พวกคุณนี่ไงฮะ
สิบสี่ปี
แห่งความหลัง
แห่งความรักไม่ใช่
อ๋อเราก็มาคิดถึงนะฮะ ว่า 14 14 ปีมันเป็นยัง
คือ ใช่
ไง
Space Space and Time มันก็เหมือนกับว่าช่องว่างระหว่างเวลาที่เราหายไปอะไรเงี้ยเราก็อยากเอาตรงเนี้ยมาเป็นคอนเซปต์ที่เอ่อเป็นเกี่ยวกับความคิดถึง
อ่ะ อ่า
การดึงเวลาการย้อนเวลากลับไปอะไรเงี้ยครับ
อืม
ประมาณนี้ครับ
ใช่ ฉะนั้นแล้วแล้วคือในเรื่องของเอ่อเห็นว่าตัวโปสเตอร์ที่ออกมาก็คือเกี่ยวกับ Space เหมือนกัน
ใช่ครับ
ฉะนั้นคือคุณก็คือโพสต์ในไอจีของคุณว่าเหมือนคุณแบบคิดเอง create creative เองเลย
จริงๆมีโปสเตอร์อันแรกเลยที่ไม่ได้อยู่ข้างหลังเนี่ยครับเป็นโปสเตอร์เกริ่นๆก่อนเป็น
อ่าฮะ
teaser ที่ก็แบบทำเล่นๆ ใช้ AI ใช้ Midjourney ทำ generate ออกมาเป็นเหมือนเด็กสองคนมองดูดวงดาวอะไรเงี้ยมองดูดาวโลกเหมือนว่าเราจะกลับมาแล้วก็แตกจากตรงนั้นออกมาอีกเป็นเป็นโปสเตอร์ที่ทุกคนได้เห็นก็คือให้ทีมงานไปทำ
อ่าฮะ อืม
เสื้อผ้าอะไรเงี้ยตามคอนเซปต์ที่เราเหมือน present ไปว่าเราอยากให้เป็นแบบไหนอะไรเงี้ยครับ
อืม แต่มันน่ารักมากเลยนะ เป็นแบบดูภาพโปสเตอร์ที่มันมินิมอลหน่อยอะตัวเล็ก
อ่าฮะ
ๆ แต่ว่ามันก็สื่อสารว่า โอเค ภาพและโทนสีมัน
อืม
สื่อสารถึง Space and Time จริงๆอะ
ใช่
ใช่เป็นเด็กเป็นเด็กน้อยโปสเตอร์แรกเป็นเด็กน้อยที่โตแล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม ก็ยังจำภาพพวกคุณเด็กน้อยได้เหมือนเดิม ที่ผมยังวิ่งเล่นที่บ้านคุณเล่นบาสกัน
ครับ
แล้วก็ไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ไม่ได้กดชักโครกด้วยอะไรเงี้ย
เรื่องนั้นต้องเล่าไหม
เรื่องพวกเรานี่แหละครับก็รู้สึกจริงๆบรรยากาศตอนนั้นมันสนุกนะ
อ๋อโอเคโอเค
แล้ววันนั้นคือเราจะกลับมาวันนี้เหมือนเดิมอะทำให้รู้สึกว่าเราคือ bounce กลับไปคือเราเราก็คือคนที่ 14 ปีที่แล้วอะแหละ
ใช่ใช่
เรายังมีพลังงานเหมือนเดิม เพราะที่สำคัญผมผมว่าความน่าสนใจที่เมื่อกี้คุยกันกับน้องคือ น้องคือใช้ทีมงานอะไรเดิมเกือบหมดเลยนะ ที่เคยผูกพันกันมา ไม่ว่าจะเป็นทั้งฝ่ายทั้ง PR ทั้ง production หรือทีมสอนเต้นฮะ
ฮะ
รวมถึงการ์ดก็ยังเป็นการ์ดคนเดิม
ที่ที่
นี่ขนาดนั้นเลยนะ
ถูกต้องครับถูกต้อง
ที่มาร่วมงานกับเราตั้งแต่ตอนอัลบั้มแรกคืออยากให้ให้
เพราะอะไรเพราะอะไรรู้สึกอย่างนั้น
ให้ได้ถึงความรู้สึกว่าความคิดถึงอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าสบายใจ
อืม
แล้วก็เหมือนเขารู้ว่าเราเป็นแนวไหนอะไรเงี้ย
เออเป็นเป็นแนวไหน
แต่ เป็นแนวไหนแต่ว่า
ก็
แนวไหนนะ
จะได้ให้
นิสัยยังไงอะไรเงี้ย
ให้พี่ๆมาเห็นว่าในเราในเราในเวอร์ชันที่โตแล้วเราดื้อน้อยลงอะไรอย่างงี้
เออ อ๋ออ๋อ
ทำงานเป็นระบบระเบียบมากขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่
เหรอ อ๋อทุกคนเข้าใจใช่ไหมนะ
ไม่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  ดื้อคนเดียวไม่เคยดื้อไม่เคย
อ๋อ ถามพ่อได้ ให้พ่อเป็นคนพูดเองดีกว่า ซึ่งจริงๆแล้วจะดื้อไม่ดื้อนะ แต่ก็มาถึงจุดๆเนี้ยนะพ่อนะ แล้วก็แน่นอนว่าเขาจะไปดื้อในคอนเสิร์ตเขาจะไปสู้แล้วก็ไปลุยเต็มที่ว่า
ครับ
ครั้งเนี้ยคือแทบจะทุกกระบวนการ ทั้งสองคนบอกอยากจะแบบร่วมคิดเองเกือบทุกส่วนเลยอะใช่ไหม
ก็จริง ๆ มันก็ทุกส่วนเนาะ
ก็ ใช่เพราะว่าจริงๆคอนเซปต์หรือ core idea ของคอนเสิร์ตก็มาจากพวกเราอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นชื่อคอนเสิร์ตหรือทุกๆอย่างเสื้อผ้าหน้าผมเราก็จะ input ไอเดียให้พี่ๆที่เขาเป็น professional ด้านนั้นๆ ไปสานต่อครับ แล้วก็ทำเป็นโชว์ขึ้นมาอย่างเพลงอย่างเงี้ยก็เราก็จะมีใส่เข้าไป ซึ่งเพลงเราใส่ไปทะลักมากเพราะเราอยากให้แฟนๆได้ฟังครบเยอะๆทุกเพลงเท่าที่จะเท่าที่เขาเคยได้ยินมา ไม่ว่าจะเป็นเพลงที่ดังมากๆที่แบบร้องขึ้นมาแบบเรารู้เลยว่าเพลงอะไร หรือเพลงที่อยู่เฉพาะในกลุ่มแฟนๆที่แฟนๆรู้จักอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็อยากให้เขาเหมือนได้ได้ได้เข้ามาแล้วได้ได้รับตรงนี้ให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ครับเพราะว่า 14 ปีเนาะแฟนๆเขาทนรอพวกเรามา
เออ
เพราะฉะนั้นเราก็จะจัดเต็มให้กับแฟนๆทุกคนครับผม
ตอนนี้อีกนิดนึงจะ 40 เพลงแล้วนะ
โห
อีกนิดนึง
คือโหยัดไปเยอะมากนะเนี่ย
แต่อาจจะต้องเราอาจจะต้องมานั่งเกลี่ยดีๆ ให้มันแบบให้มันลงว่าเพลงไหนที่แบบจำเป็นจริง ๆ ต้องจริงๆอับมัสจริง ๆ หรือเพลงไหนที่แบบ อาจจะต้องแบบ ไม่รู้ดิเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราขอไปคุยกันก่อน เพราะมันก็ยังยังลงล็อกไม่
เออ
ตื่นเต้นใช่ไหม
ตื่นเต้นแน่
ทำไมฮะ ทำไมพูดวน
ดูล้นดูล้นมากเลยอะ
เหรอโอเค ล้นเหมือนเพลงเหมือนตอนเลือกเพลง
ๆ คือ energy เยอะไงเนี่ยคือนอกจากที่ร้องแล้วก็เต้นดีแล้ว แต่ไม่รู้ว่าตอนนั้นน่ะเต้นไหวคือการที่เราเจอกันคือแบบเอ่อใส่ชุดรัดรูป แล้วก็อยู่ที่บาร์แล้วก็เต้นอย่างนี้กันนะฮะพวกเราทุกคนเต้นอย่างนี้กันแต่สุดท้าย
ตอน
เรียนแจ๊สเรียนแจ๊ส
มีแค่ จำได้ไหมแต่ว่ามีแค่สองคนที่ฉี่ออกมาแล้วก็พี่เดี๋ยวดูผมนี่แม่มา B-boy windmill ใส่ตั้งแต่ตอนนั้น
เว้น
แต่รัดรูปนะ
ตอนนั้นยังรัดรูปนะ
ใส่ stocking นะ
คิดภาพดู GolfMike รัดรูป สีดำเกงสีดำเหมือนแบบอ่า legging legging แล้วก็เต้นแบบปั๊บปั๊บแล้วก็โชว์ B-boy สักพักแควก
รัด แควกอะไร มันผ้ายืดครับ แต่
เอาไม่แควกเหรอ
รู้ได้อย่างเดียวว่าตุงมาก
ไม่ต้องพูด แต่นั่นแหละที่จะพูดถึงตรงนี้ก็คือ คุณยังไหวอยู่หรือเปล่าในการแบบ เฮ้ย เต้น B-boy หรือว่าจะแบบ
ถ้าถ้าถ้าแฟนๆทุกคนยังไหวเราเราก็ไหวครับ
ได้ อ่าไหวหรือเปล่าเนี่ย
อ่า
ไหวหรือเปล่าเนี่
ไหวเปล่าไหวเปล่าไหวฮะ
ย ได้ไม่งั้นตอนนี้ลองถอดต้นรองเท้าแล้วก็เต้นโชว์เลยครับ ไปครับครับไป
ไม่ต้องถอดก็เต้นได้ครับ
จริงเปล่าจริงเปล่าอ่า
เดี๋ยวไปไปดู
music ไม่มีด้วย
โอ้โหอายเดี๋ยวไปไว้ไปดูคอนเสิร์ตดีกว่า
โอเค โอเค ค่อยเก็บไว้ตรงนั้นก็ได้นะ
ไม่แต่ว่าแต่ว่าจริง ๆ อ่ะ เราเราอะไหวอยู่แล้วถามแฟนๆในไหวหรือเปล่าในทวิตเตอร์นี่นะ โอ้โหแบบ ขอเป็นเก้าอี้นั่งได้ไหม ไม่เอายืนนะ ไม่อยากยืนแล้วเพราะเดี๋ยวต้องพาลูกไปด้วย เอ้ย
เฮ้ย
ไม่ ไม่อยากยืนกัน แล้วตอนแรกอ่ะในในผังเราก็แบบเหมือนจะมีเฮ้ยจะมีแบบจุดยืนบ้างบางจุดเราก็เลยแบบ พี่ครับเหมือนแต่เหมือนแฟนๆเขาจะไม่อยากยืนกันนะเขาไม่ค่อยไหวกันเหมือนกันแล้วนะ
ไหวหรือเปล่า เขาบอกไม่ไหวไหวหรือเปล่า
ไหวหรือเปล่า
ไหวแต่ขอเก้าอี้ ไหวนะ
ไม่แต่แต่ทั้งหมดทั้งมวลคือเราพยายาม
โอเค
compromise ให้ให้ได้สิ่งที่ดีที่สุดได้มาดูคอนเสิร์ตเราอย่างประทับใจที่สุดกลับบ้านไปแล้วแบบ เออ มันอิ่มเอมกับความรู้สึกตรงนั้นอะไรเงี้ยอาจจะปวดข้อเข่านิดๆแต่ก็พอรับได้อะไรเงี้ยครับ
จริง ๆ ก่อนจะถามว่าคนอื่นไหวเนี่ยถามตัวเองก่อน
ใช่
ไหวหรือเปล่า
ไหวหรือเปล่า แต่เขายังดู
กายภาพ
active อยู่เลยนะ
กาย กายภาพมาแล้วดีขึ้นเยอะครับ
จริงๆจะบอกว่าเนี่ยคอนเสิร์ตคอนเสิร์ต
เออเออ
GOLF MIKE ในครั้งเนี้ยนะฮะคือถ้าไม่ได้ไปเนี่ยจะเสียดายมาก เพราะว่าในอนาคตอีกครั้งหนึ่งเนี่ยอีกยาวเลย เพราะว่าต้องใช้เวลาในการกายกายภาพอีกสักพักหนึ่ง
การฮีลตัวเอง
เพราะว่าจริงๆ ในการที่เต้นอย่างนั้นเนี่ยมันทุ่มเทมากเลยนะ แล้วก็รู้สึกว่ามันมีอาจจะแบบหลายๆ คนก็หลังเสียกันไป แล้วก็ต้องมาแก้กันบ้างอะไรเงี้ย แต่ว่าวันนี้เขากลับมาแล้ว เขาพร้อมแล้ว ส่วนคุณอะไหวหรือเปล่าคุณไม้คุณไหวหรือเปล่า
ผมว่าไหวอยู่แล้วผมฟิตเนสทุกวัน
โอ้
โอ้โห แข็งมากเลยโห
อะไรอะไรครับ
อ้าวก็คุณทุบอะไรคุณทุบท้องไง นี่คือซิกแพค
six pack
ซิกแพค
ไม่แต่ว่าจริง ๆ ด้วยความ GOLF MIKE ครับที่เป็นแฟนโตมาด้วยกันก็จะนึกถึงความแบบเรื่องของการเต้นเนาะเพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องคาดหวังอยู่แล้วว่าเราต้องแบบจัดเต็มโชว์ของการเต้นด้วยอะไรเงี้ยเราก็เราก็พยายามเต็มที่เท่าที่กระดูกข้อเราจะทำได้
จริงจริง ๆ รู้สึกว่าอยากเห็นการทุ่มเทครั้งนี้ ฉะนั้นอย่าลืมฮะ เตรียมกดบัตรนะ ในวันที่ 30 กันยานี้ที่เดอะคอนเสิร์ตนะครับผม เพราะว่านอกจากที่พวกเขาจะทุ่มเทร้องแล้วก็เต้นแล้วเนี่ย spoil นิดหนึ่งว่าแขกรับเชิญเนี่ย มีใครอะไรยังไงบ้างบอกได้ไหมเฮ้ยมีกระซิบ
เอ่
มีกระซิบ
อ
ความลับอะไรขนาดนั้น
แขกรับเชิญก็จะมีเอ่อมีคนไทย มี
โอ้โหอ่ะมีคนไทยอ่ะ
มี มีผู้ชายมีผู้
มีอะไรครับ
เออ
หญิงเอ่อ
แล้วมีอะไรอีกครับ คนคนไทยผู้ชายผู้หญิง ใช่สิ
คน คนญี่ปุ่น
เอ๊ะ
เฮ้ย
ฮะ
เดี๋ยวนะ คนไทยผู้ชายผู้หญิงหัวใจ แต่เมื่อกี้หลุดญี่ปุ่น
เอาไม่ไม่ไม่เอาเป็นว่าเอาเป็นว่า
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ครับช่างมันเถอะช่าง
นี่ชัวร์ ใช่หรือ
เอ่อ
มัน
เปล่า ใช่อย่างที่พวกเราคิดกันหรือเปล่า รู้หรือเปล่าว่า ถ้าเป็นคนญี่ปุ่นคิดว่าจะเป็นใครอยากรู้อะ
ยังพูดไม่หมดคำเลย
ใช่เหรอ
เดี๋ยวกันดิ
จะบ้าเหรอเนี่ย
เดี๋ยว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 เรายังเรายังไม่ทันพูดเลยเรายังไม่ได้บอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เห็นรู้เลยว่าเป็นใคร
อะไรเลย
ผมว่าอาจจะเป็นลูฟี่ก็ได้ ไม่ใช่อะไปทางนู้นเลยดีกว่า พยายามบิดบิดไปหน่อยโซโล
ไปตามตามหาวันพีซหลังเวที
เอาเป็นว่าแขกรับเชิญที่เราเลือกมาส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นคนที่อยู่ในเส้นทางระหว่างการเดินทางของกอล์ฟไมค์
เออ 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 แน่นอนคือ ก็มีสิทธิ์แหละเนาะ ถ้าเป็นแขกรับเชิญที่ญี่ปุ่นก็มีสิทธิ์นะ
นะ นะ
ตำนานแบบเหมือนรู้สึกว่าทรงที่เขาเป็นตำนานซึ่งกันและกัน แล้วก็ดูมีความลากไซใคร นึกภาพไม่ออกบ้างว่า GolfMike รากไซเป็นยังไง ถ้านึกไม่ออกมีภาพไหมมีภาพไหม
ฮะ
คุณนี่ นี่คือนักร้องตำนานรากไซไม่ต่างกับผมเห็นตัวเองในกระจกเลย
คุณก็หนึ่งในนั้น คุณอย่ามาพูด
ผมก็อยู่กับพวกคุณมาตั้งแต่ตอนนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอถามก่อนว่าในเนี้ยทั้งหมดอ่ะใครเคยทำทรงผมนี้บ้างยกมือขึ้น
เออ เคยไหม
ประกาศมาตามตรงซะดี
พูดพูดเลยพ่อก็เคยใช่ พี่แซนก็เคย พี่แซนพี่แบงค์นี่เคยแน่นอนนะฮะ ทางฝั่งนี้มีใครบ้าง
ๆ ใครเคยลากไซใครเคยลากไซครับ
สาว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 ๆเคยใช่ไหมประมาณ 14 ปีที่แล้ว ซึ่งถ้าย้อนกลับไปผมเหมือนผมทำพิธีกรรายการแรกเลยมั้ง Club Five Gangster แล้วก็มาสัมภาษณ์พวกเขาอ่ะ นี่คือตำนานที่เรายังหายใจกันอยู่ <laughs> แล้วเราก็ยังอยู่ในวงการที่เราจะทำงานดีๆกันด้วยนะฮะ ฉะนั้นก็อย่าลืมนะครับตำนานรากไซนี้ที่ยังอยู่ยังหายใจอยู่ ครบรอบ 14 ปีจะมาจัดคอนเสิร์ตให้พวกคุณได้ดูกันแล้ว อย่าลืมกดบัตรเพราะวันนี้เดี๋ยวเราจะมีผังให้ดู
ใช่ มีผัง มีผังให้ดูอยากดูไหม
ว่าผังเนี่ยเออจะแบบจะนั่งเต้นไหมหรือว่าจะมีช่องยืนเต้นหรือยังไง
ครับ มีผังอย่างเดียวผังผืดไม่มี
ต้องไปถอนออกซะแล้วผังผืด
ขอโทษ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 
ผังผืดซะแล้วเนี่ยเออนะมีมีผังไหมหรือว่าจะเอาให้เขาดูผังในตอนนี้เลยไหมยังใช่ไหม
อ้าวเหรอ <laughs> นี่ก็เดินเปิดให้แล้วเนี่ย
ก็เขาบอกว่าอ่ะถ้าไม่งั้นก็คือแบบบอกก่อนว่า ถ้าเดี๋ยวก่อนจะให้แบบเปิดผังดูอะไรเงี้ย ฉะนั้นคิดว่าคอนเสิร์ตอ่ะ นอกจากเมื่อกี้มีแขกรับเชิญแล้วใช่ไหมมีมีแล้วมีอะไรพิเศษพิเศษอีกบ้าง ที่คิดว่าจะมีเตรียมพร้อมอยู่ในนั้น
เอ่อ ความพิเศษของเรา เอ่อก็ว่าก็เป็นคนเยอะอยู่แล้วอะ <laughs> ก็ก็
เออ
เวลาก็ก็ทำอะไรก็ก็อยากให้มันได้ที่สุด
เออฮะ
ยังไงก็ก็อยากให้ production ไปสุดกับเขาด้วย
สุดเลยใช่ไหม
ใช่เพราะว่าจริง
คือ
ๆ อยากให้อยากให้เรียกว่าสมการที่แบบทุกคนแบบ 14 ปีที่ได้มาดูคอนเสิร์ตเราอยากให้มันออกมาดีที่สุด ความพิเศษก็คงเล่าเล่าได้ได้เล่าไปหลายอย่างแล้วว่าความเรื่องราวของคอนเซ็ปต์มันคืออะไรแล้ว ทุกคนเห็นโปสเตอร์ก็น่าจะรู้แล้วว่าแบบขนาดแค่โปสเตอร์แรกที่ปล่อยไปก็คือแบบจัดเต็มมากๆเลยอะก็คิดภาพว่าสิ่งนั้นน่ะคือคอนเสิร์ตของเราอ่ะ
อืม
ก็มันน่าจะเป็นอะไรที่แบบว่า ว้าว
ว่าก็คิดดูว่าเขาตื่นเต้นขนาดไหน
ใช่
มีที่นั่งเขายังไม่นั่งกันเลยเห็นไหมลุกมา active อยากจะคุยกับทุกคนว่า เฮ้ย ขึ้นมา bounce กันดีกว่าอ้าวนั่งก็ได้
อ่า
แล้วยังไงอะถ้าพูดขนาดนี้แสดงว่าลุกอยากจะมาบอกแล้ว มีการเตรียมตัวอะไรยังไงบ้าง ไปขนาดไหนแล้ว
เออจริง ๆ แล้วเราเริ่มวาง sequence เพลงแล้ว แล้วก็เริ่มทำเพลงเอ่อเพลงเปิดของคอนเสิร์ตแล้วประมาณสองสองสามเพลง
สองสามเพลง
อ่าใช่ใช่
ใช่ใช่ครับ
แล้ว
ได้ฟังแล้วน่าจะเป็นการ opening ที่ค่อนข้าง grand grand มากเลย
โอ้โหย
สมการรอคอย
โอ้โหยเกริ่นไปขนาดนี้นะแค่สองสามเพลงก่อนเลย
ครับ เพลงนะเดี๋ยวคุยที่เหลือ production เดี๋ยวคุยต่อ <laughs> แต่ต้องยิ่งใหญ่อยู่แล้ว ยิ่งใหญ่อยู่แล้ว
ไม่แต่ถ้าเรื่องร่างกายแหละทำเป็นการฟิตซ้อมเนี่ยการเตรียมความพร้อมของคุณอะโอเค
นี่ ทำไมมันทุบท้องเก่งจังเลยครับ
ก็โชว์ความแข็งแรงไง โอ้เพื่อจะได้แสดงว่าที่โชว์ขนาดนี้มีถอดเสื้อใช่ไหม
เฮ้ย
อุ้ย
ไม่กล้าหรอก
Hey,
เฮ้ย
tell me what you wanna know
เออทำอะไรเป็นอะไร อ๋อ รู้แล้ว คือเมื่อ 14 ปีอะไรเงี้ยถอดเสื้อมาแล้วแต่ครั้ง่นี้จะ
ใช
advance มากกว่านั้น
ทำอะไรครับ
ถอดกางเกง
เก่ง
อ่ะมีอยู่แล้ว ผมเชื่อว่าต้องมีอยู่แล้ว มีแบบโชว์ซีนแบบเซ็กซี่ให้แฟนๆได้แบบคืนกำไรแฟนๆ
อืม เราไม่การันตี
โอ้โห
แต่รอยยิ้มเหมือนการันตีมาก ๆ แล้วก็เวทีแสงสีอะไรที่เตรียมพร้อมไปในที่ Impact Arena ครับ ผม
Impact Arena เมืองทองธานีก็
อ่าฮะ อ่า
รับประกันแสงสีอยู่แล้วเขาเขาจัดได้ได้หลายแบบเลยครับ ก็อยากให้ไปเจอกันไม่ร้อนไม่ร้อนมีแอร์ครับมีแอร์
อ่ามีแอร์
มีแอร์
พร้อมนะพร้อมนะ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยนะครับก็บอกแล้วว่าเมื่อกี้เตรียมความพร้อมไว้ก็เริ่มต้นมาแล้ว นอกนั้น production เนี่ยก็ค่อยๆคุยทีมงาน แล้วก็ 2 คนนี้ก็จะเป็นหัวเรือใหญ่แกนหลักของคอนเสิร์ตครั้งนี้แน่นอนที่จะพาทุกคนเบ้าไปสู่อดีตนะฮะแล้วก็พามาสู่ปัจจุบัน ให้เราได้สนุกด้วยกันนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า GOLFMIKE Bounce to the Future Concert เนี่ยเป็นคอนเสิร์ตที่เราจะจัดวันที่ 2 ธันวาคมนี้บัตรบอกไปแล้วนะฮะว่าราคาเท่าไหร่บ้างนะครับ
ใช่ครับ
ที่เราจะจองกันที่ The Concert นะครับ ทั้งแอปพลิเคชันแล้วก็เว็บไซต์ต่างๆนะครับ ก็มี 5,800 5,300 4,800 3,800 2,800 และ 2,000 ฉะนั้นเนี่ย ผังมันต้องมาแล้วมั้ง ผมว่าผังต้องเห็นนี่
ผังมาแล้ว
เอาแล้วครับผมเอาแล้วอ่ะคุณดูซิอันนี้เราดูไม่ออกจริง
ผมผมต้องหลบให้ใช่ไหม
นี่คือ Impact ใช่ไหมก็จะมีห้องแบบต่างๆ มีโซนข้างบน โซนข้างล่าง
ใช่ใช่ครับ
อ่ะอย่างคุณล่าสุดเพิ่งไปขึ้นคอนเสิร์ตกันที่ Impact มา
อ่ะฮะ Impact มาใช่
ฉะนั้นคิดว่าตรงไหนนะน่าควรจะจับจองบิวหน่อยบิวหน่อย
ตรงไหนนะครับก็
อ่าอ่าอ่า
จริงๆเราตั้งใจบอกทีมงานไปว่าขออยากให้มันออกมาอย่างนี้เพื่อจะได้แบบว่าเข้าถึงแฟนๆได้ได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนแบบเผื่อไม้เดินไปเต้นข้างหน้า แล้วก็ถงถอดส่งถอดเสื้อเหงื่อจะได้กระเด็น
เออไม่ต้องบิวมีแน่ๆนะอ่ะ
ก็คิดว่าจริง ๆ แล้วดีดีทุกที่ ก็ดีทุกที่เพราะว่าเดี๋ยวอยากให้รอดู benefit นะครับ
ใช่ใช่ใช่อ่ะอันนี้ที่บอกไปนะครับ บัตรก็จะมีราคาที่ต่างกัน แต่มี benefit ที่ต่างกันด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ตามราคาบัตรนะ ซึ่งรายละเอียดเดี๋ยวเราจะบอกวันพรุ่งนี้ที่โซเชียลมีเดีย DreamWorks Live ที่ตอนนี้เนี่ยอ่าคุณผู้ชมทุกท่านได้ดูกันอยู่นั่นเองนะครับผม ฉะนั้นก็วันนี้ถ้าใครดูกันแล้วเนี่ยก็อย่าลืมนะแฮชแท็กกันด้วยนะฮะ สำหรับใครที่จะโพสต์ลงโซเชียลมีเดียนะฮะ story ตอนนี้นะแฮชแท็ก g o f m i c e about to press con นะครับ เราจะได้ให้ติดเทรนด์ Twitter กันไปนะครับ นี่คือผังที่คุณแอบถ่ายกันไว้ก่อนได้เลยนะฮะ แล้วก็ไป Twitter กันต่อนะครับ ผ่านแฮชแท็กเมื่อกี้นะฮะ จะได้ช่วยกันแชร์ แล้วก็มาดูคอนเสิร์ตครั้งนี้กันนะครับอ่ะแน่นอนว่าวันนี้พี่ๆสื่อมวลชนอยู่เยอะ แฟนคลับอยู่เยอะ แล้วก็ ทุกคนที่ติดตามอยู่นะครับ ทางสื่อมวลชนด้วย ให้ก๊อฟไมค์ฝากอะไรทิ้งท้ายหน่อยละกันครับ
พูดได้ไหมอ๋อโอเค
โอ้โหกระแทกใจไปเลยยังไง
อะไร ทำไมครับ ก็อย่าลืมนะครับผมคอนเสิร์ตของพวกเรานะครับ2ธันวาคมนะครับผมตอนนี้ยังไม่ใช่ตอนนี้เนาะตอนนี้ 30 กันยายนเปิดขายบัตรวันแรกนะครับผมแล้วก็อะไรนะตื่นเต้นจังเลยอะ
ครับผม ใช่ครับ
ที่ที่ The ที่ The Concert Application นะครับสามารถ
เอ๊ะเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยว
กดบัตรกันได้ เตรียมตัวกดบัตรนะครับ เห็นผังแล้วก็เอ่อพวกเราก็ตั้งใจทำมาก ๆ แล้วการเอ่อกลับมารวมกันครั้งนี้เป็นเป็นอะไรที่มีความหมายกับพวกเรามาก ๆ แล้วก็
ใช่ครับ
อยากให้ทุกคนแฟน ๆ ที่มาดูได้ fulfill ความคิดถึง เติมเต็มวัยเด็ก ซึ่งตอนนี้เป็นแค่วัยรุ่นวัยรุ่นอยู่เนาะเอาเนาะอ่าใช่
วัยรุ่นมาเราขอเสียงวัยรุ่นหน่อยแล้
เสียงวัยรุ่นหน่อย
ว
ก็จะได้ก็จะได้รับทุกรสเลยไม่ว่าจะเป็นความสนุก
เสียงดังเลย
อืม
ความมัน ความคิดถึง ความเศร้าทุกอย่างครบรสนะครับเพราะว่าเราจะพยายามทำให้มันดีที่สุดและประทับใจที่สุดนะครับ ก็ในฐานะที่เราเป็น GOLFMIKE มากี่ปีนะ นั่นแหละตั้งแต่ 2005 ครับ ครับผม
ยี่ยี่สิบยี่สิบ
โอ้โหก็ตั้งแต่เทปคาสเซ็ตอ่ะที่ไม่ใช่จะไม่ได้ตั้งแต่เทปอ่ะ
ตั้งแต่เทปเราอยู่ยุคท้ายๆของเทปนะฮะเทปคาสเซ็ต
เออ ใครทันเทปอ่ะ มีใครมีตำนานแบบซื้อเทปก๊อปไม้อยู่ที่บ้านบ้างไหมโอ้โห เนี่ยคิดดูมาขอแบบลายเซ็นนี่ยังอยู่นี่แบบตำนานมากเลยนะ
แล้วเดี๋ยวเราจะมีเอ่อของสะสม GOLFMIKE
อ่าฮะ
ซึ่งเป็น merchandise ที่แบบว่า limited ด้วยในอนะ
ที่แบบ rare item นะ
จะได้ rare item เดี๋ยวรอดูครับผมก็
โอ้โห น่าติดตามมาก
ครับ
ๆสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับ อ่ะ ไหน ๆ ก็ตอนนี้เนี่ยมีโซเชียลมีเดียมากมายที่ตามอยู่ คุณไมค์ก็พูดจีนได้ใช่ไหมไปทำงานจีนมาแล้วอย่าบอกนะครับ พูดได้อีก 8 ภาษา ผมให้คุณพูดยันมาลายูเลยนะฮะเอาละฮะ
เวลาเวลาตื่นเต้นผมจะลนนิดนึง
โอเค โอเค ไม่งั้นทักทายแล้วก็เชิญชวนชาวต่างชาติทุกคนนะหรือคนจีนเนี่ยให้มาดูคอนเสิร์ตครั้งนี้หน่อยแล้วกันครับ
ตายหาพูดไทยยังพูดไม่รู้เรื่องเลย
ไม่ต้องตื่นเต้น เมื่อกี้บอกพี่ตื่นเต้นเราตื่นเต้นแทน
ก็ พูดจีนนะฮะ
OK 啊，Hello，大家好，大家好，呃，在这里有中国人吗？啊，有啊，呃，我们我和我哥哥今年会有我们自己的演唱会，十二月二二号，啊、希望你们会来的，好吗？好不好？好，พอ
เอออ่ะ
好好
แค่ประมาณนี้ประมาณนี้นะ
好好好。
นี่เอาพูดจีนเหมือนกันแล้วเราพูดจีนจีเลยเลยเรืออ่ะเชิญชวนหน่อย
大家好，呃，我是 Golf，
โอ้ว้าวว้าว
我要苹果。เรียนมาเรียนเรียนมาแค่นี้จริง
เอาแอปเปิลมาทำอะไร
รับรองว่าต้องมีบรรยากาศเฮฮาตลกมีความสุขของดูโอแห่งยุค 2000 แน่นอนนะฮะ แต่ตอนนี้เขาจะกลับมาในปี 2023 ครบรอบ 14 ปีนะฮะ ที่ทุกคนจะมา
ๆ ครับ
bounce ทั่วกันนะฮะ ใน GOLFMIKE Bounce to the Future ฉะนั้นปรบมือให้กับ Golf Mike และเจอกั
ขอบคุณมากครับ
น
ขอบคุณครับ
โอ้โห แน่นอนนะครับว่า Bounce To The Future Concert นะครับ ก็ตอนนี้ก็มีทั้ง DreamWorks Live จัดการอยู่นะครับ แล้วก็ Monday on December แล้วก็ Keep the Face นะฮะ เป็นโปรโมเตอร์ไฟแรงมาร่วมลุยกันนะครับผม ก่อนที่ GolfMike จะไปถ่ายรูปกันนะครับผม ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะต้องเออขอเรียนเชิญนะครับ ผู้จัดของเรานะขึ้นมาถ่ายรูปกับศิลปินบนเวทีครับ ตอนนี้ขอเรียนเชิญนะครับ คุณรณวิทย์อิ้วสวัสดิ์ครับ Managing Director ครับ DreamWorks Live ครับผม ขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญคุณวินัยนิชาพัฒน์ครับ Chief Executive Officer ครับ และคุณวิริชัยนิชาพัฒน์ Chief Executive Officer Keep the Face ครับ เรียนเชิญนะครับ มามอบดอกไม้ให้กับศิลปินของเราหน่อยครับ แล้วก็แน่นอนครับขอเรียนเชิญ partner นะครับ ทุกท่านเดี๋ยวมาร่วมถ่ายภาพบนเวทีกันด้วยนะครับ คุณกรอบแก้วปัญญารชุนนะครับ ประธานเจ้าหน้าที่กลยุทธ์ภาพลักษณ์และการสื่อสารบริษัททวันเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัดมหาชนครับ คุณพิมพ์สิริทองร่มโพผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดบริษัท SF Corporation จำกัดครับ คุณอัชราสิริประพลโรจน์นะครับ ผู้จัดการฝ่ายโปรโมชั่นการตลาดและบริษัทเทโรเรดิโอจำกัด และ media partner ทุกท่านนะครับ ขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกันกับ GolfMike นะครับบนเวทีนะครับขอเรียนเชิญครับ เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนนะฮะแล้วก็ขอบคุณ partner ทุกท่านนะครับเรียนเชิญอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ มาถ่ายภาพร่วมกันหน่อยนะฮะโอเค แล้วก็เดี๋ยวปิดท้ายนะครับ เราจะให้ GolfMike นะถ่ายภาพเซลฟี่ร่วมกับทุกคนนะครับรอสักครู่นะครับยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะสำหรับพี่ๆสื่อมวลชนนะฮะกับการแถลงข่าววันนี้นะฮะเพื่อจะมาบอกต่อว่าคอนเสิร์ตครั้งใหญ่ที่กลับมาอีกครั้ง 14 ปีนะครับ เสาร์ที่ 2 ธันวาคมนี้ครับที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับ จะปล่อยบัตรปลายเดือนนี้แล้วเสาร์ที่ 30 กันยายนครับ 10 โมงเช้า The Concert ครับ สามารถซื้อได้ทั้งทางแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็ทางเว็บไซต์ด้วย บัตรราคา 5,800 5,300 4,800 3,800 2,800 และ 2,000 บาทนะครับ ก็เมื่อกี้เราได้เห็นผังที่นั่งกันแล้ว ก็ดูเลยว่าถ้าใครรู้สึกว่ากลัวแบบแหยงๆเข้าหน่อยนะฮะเราก็อาจเช็คเป็นนั่งข้างบนได้ แต่ใครอยากจะมา bounce กันเต็มที่ข้างล่างรอรับของคุณแน่นอนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเชิญขอบคุณผู้บริหารทุกท่านนะครับเสียงปรบมือให้ผู้บริหารทุกท่านด้วยและและ GolfMike เอา GolfMike นะครับ ขอเซลฟี่กับทุกคนหน่อยแล้วแล้วก็เอารวมภาพภาพถ่ายบนเวทีกับทุกคนกันนะฮะแล้วก็เซลฟี่หนึ่งรูปนะครับ
มามามายืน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 
เอาละครับทุกคนครับ ตอนนี้ใครอยู่ฉากหลังก็ไม่นะฮะ โชว์กันหน่อยนะครับอ๋อวายมากครับผมนะครับกล้องพาโนรามาอ่าสองนิ้วสองนิ้วเอาชูไม้ชูมือหน่อยยกมือยกมือฮู้ฮู้หนึ่งสองสามอ่ะข้างหลังทำหน้าตายุคสองพันหน่อยครับ โอ้โห นี่แกล้งทำมาคำเนี้ยทำไมเหมือนขนาดนี้ โอ้โห เจ๊อยู่ตั้งแต่ยุคเดอะบอยเลยนะ โอ้โห เธอกับฉันเลยคนเนี้ย สื่อมวลชนคนเนี้ยผมจำได้ โอ้โห ได้ข่าวที่ผู้จัดก็จัดตั้งแต่ GolfMike คอนเสิร์ตแรกเหมือนกันนะรถทัวร์นี่นะฮะ โอ้โห สุดยอด เอาละครับ เซลฟี่หน่อยไหมฮะเซลฟี่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ โอเค ได้เรียบร้อยแล้วฮะ ตอนนี้เซลฟี่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ แน่นอนครับว่าหมดหน้าที่ของเอ่อพิธีกรรากไซในตำนานแล้วเช่นกันนะครับ แล้วก็นักร้องรากไซในตำนานนะฮะปรบมือให้กับ GolfMike ปิดท้ายครับผม แล้ววันนี้ผมขอลาเวทีพระเป็นรัฐไปแล้วครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันวันคอนเสิร์ตครับผม อย่าลืมจองบัตรให้ทันด้วยนะจ๊ะ
ไม้อยู่ในไงเนี่ย ในถุงอะจะขอคลิปจากน้องแอนอะ